เพจผู้แปล ขยันแปลตามอารมณ์
มังกรคชสารทลายสวรรค์ได้รับการปรุงแต่งกับเลือดมังกรแล้ว มันช่างน่าทึ่งจริงๆ ตอนนี้ข้าใกล้จะทะลวงไประดับเซินเหมินขั้นที่2เต็มทีแล้ว แถมเลือดมังกรยังเปลี่ยนเส้นเมริเดียนในร่างกายของข้าอีก นั่นทำให้พลังต่อสู้ที่แท้จริงของข้าอย่างน้อยก็เทียบได้กับเซินเหมินขั้นที่5 ตอนนี้ข้ามีเคล็ดวิชามังกรคชสารทลายสวรรค์แล้วก็เคล็ดวิชาฝ่ามือแห่งแสงและร่างกายพระสูตรทองคำทุกเคล็ดวิชาล้วนมีพลังที่แข็งแกร่งแตกต่างกันไปเหมาะกับจิตใจแห่งศิลปะการต่อสู้ของข้า มีแต่เคล็ดวิชาดาบเย่หลงเฟยเท่านั้นที่เป็นพลังแบบเบาบางและสง่างาม ซึ่งมันไม่ค่อยเหมาะกับข้า วิชาดาบที่คมและรุนแรงมันเหมาะกับข้ามากกว่า ถ้าข้าหาดาบแบบนั้นมาได้ก็คงจะดี
หยุดวิ่งซะนี่คือคำเตือน
มีคนอยู่ใต้หน้าผานี่งั้นหรือ ข้ากลัวจะมีคนรู้ว่าเคล็ดวิชาคชสารทลายสวรรค์นั้นมีพลังมากเกินไป ข้าจึงมาฝึกที่นี่ และทำไมตอนนี้ถึงมีคนมาอยู่ที่นี่ได้กัน ข้าไปดูสักหน่อยดีกว่า
อีกแค่นิดเดียวข้าก็จะกลับไปนิกายเฉียนหยวนได้แล้ว ทำไมกัน ทำไมพระเจ้าจึงโหดร้ายกับข้าถึงเพียงนี้ หนีสิ หนีไม่ได้แล้วหรือ ทำไมเจ้าต้องหนีด้วยล่ะ ไอ้ท่าที่แสนต่ำตม เจ้าคิดว่าเจ้าหนีกลับนิกายแล้วจะปลอดภัยงั้นหรือ ข้าจะบอกอะไรเจ้าไว้ เจ้ากล้าขโมยของของนายท่านไป เจ้าคิดว่าจะหนีไปไหนได้ มันมีเพียงความตายเท่านั้น หลี่เหลียวส่งดาบมาซะ แล้วข้าจะไม่ให้เจ้าต้องทรมาน
เขาคือหลี่หลิวจากนิกายเฉียนหยวนงั้นเหรอ มีชายชุดดำไล่ตามเข้ามาเพื่อเอาดาบงั้นเหรอ ส่งดาบให้พวกแกเหรอ ฝันไปเถอะ พวกแกรู้ไหมว่าข้าต้องจ่ายอะไรไปบ้างเพื่อให้ได้ดาบเล่มนี้ ข้าคอยรับใช้เจ้านายพวกแกเป็นเวลา3 ปี และข้าไม่ลังเลแม้แต่น้อยที่จะมอบน้องสาวตัวน้อยที่ข้ารักที่สุดให้กับเจ้านายของพวกแก จนข้าสามารถขโมยดาบเล่มนี้มาได้ หลี่หลิวคนนี้ช่างโหดร้ายเพียงเพื่อบรรลุเป้าหมายของตน กลับยอมเสียแม้กระทั่งคนที่ตนรัก แต่ดาบรุ่งริ่งนั่นเป็นสมบัติงั้นเหรอ ถึงขนาดให้เขากลายเป็นคนไร้ยางอายได้ขนาดนี้ ข้ายอมแบกทะเลเลือดและความเกลียดชังทั้งหลายเพื่อเอาดาบเล่มนี้มา ตราบใดที่ข้าได้รับมรดกที่อยู่ในดาบเล่มนี้ได้ ข้าก็จะสามารถล้างแค้นศัตรูทั้งหมดของข้าได้ น่าเสียดายอีกแค่นิดเดียว พระเจ้า ทำไมท่านถึงไม่ให้ความยุติธรรมกับข้าบ้าง ที่แท้ก็มีมรดกอยู่ในดาบเล่มนั้น ถ้าอยากพลิกชีวิตเจ้าไม่สามารถพึ่งพาเพียงแค่ดาบ ผู้ฝึกตนน่ะไม่มีทางลัด
นั่นน่ะคงเป็นคำพูดสุดท้ายของเจ้าแล้วสินะ ถ้างั้นก็จงตายซะ ไปฆ่ามันแล้วเอาดาบมาซะ ตายซะ
น้องพี่ ข้ากำลังจะไปหาเจ้าแล้ว
ว้า
นี่มันอะไร ศิษย์พี่นี่ไม่ใช่เวลามายอมแพ้สักหน่อย
ลุย
แม้หลี่หลิวคนนี้จะไม่ค่อยดีนะ แต่เขาก็เป็นคนของนิกายเฉียนหยวน ข้าจะช่วยเขาก่อน แล้วให้ทางนิกายเป็นคนตัดสินเอง เขาเรียกเขาว่าศิษย์พี่ เขามาจากนิกายเฉียนหยวนอย่างนั้นเหรอ ข้ารอดแล้ว แต่มันต้องได้ยินที่ข้าพูดเมื่อกี้แน่นอน
แกมาจากนิกายเฉียนหยวนอย่างนั้นเหรอ
แล้วมันทำไม
เจ้านี่สามารถฆ่าคนของข้า4 คนได้ในครั้งเดียว ข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน ข้าต้องรีบไปบอกนายท่าน เฮ้ย ไอเด็กน้อย แกกำลังมีปัญหา จงรอความตายอย่างเชื่อฟังซะเถอะ
ทั้งๆที่กำลังหนีแต่ยังกล้าพูดจาเช่นนั้นออกมาอีก คิดว่าข้าจะยอมปล่อยแกไปง่ายๆงั้นเหรอ
อะไรกัน
ฝันไปเถอะ พูดมาพวกแกเป็นใคร ใครเป็นนายท่านที่พวกแกพูดถึง
อยากรู้ว่านายท่านของพวกเราเป็นใครงั้นเหรอ แกไม่มีทางได้รู้เด็ดขาด นายท่านจะเป็นคนล้างแค้นให้พวกเรา
ไม่ดีแล้ว มันกลายเป็นที่สงสารไปแล้ว ดูเหมือนว่าจะแก้ปัญหานี้ไม่ได้ง่ายๆแล้วสิ
ศิษย์น้องคนนี้ข้าขอขอบคุณที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าชื่อหลี่หลิวไม่ทราบว่าศิษย์น้องชื่อว่าอะไร
ศิษย์พี่สุภาพเกินไปแล้ว ข้าชื่อเฉินเฟิง
ศิษย์น้องเฉินเฟิงเจ้าช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าอยากขอบคุณเจ้ามาก ดังนั้น ตายซะเถอะ อะไรกัน ล้มเหลวงั้นเหรอ
ข้าช่วยเจ้าไว้ เจ้ายังลอบโจมตีข้าอีกงั้นเหรอ
ข้ากลัวว่าเจ้าจะขโมยดาบของข้า ข้าแบกทะเลเลือดและความเกลียดชังมามากมาย จนสามารถได้รับดาบเล่มนี้มา ดาบเล่มนี้จะต้องเป็นของข้าเท่านั้น
ดูเหมือนข้าจะใจดีเกินไปสินะ เป็นข้าเองที่ดูถูกธรรมชาติของมนุษย์เกินไป
เจ้าจะทำอะไร
เจ้าคงจะอยากได้ดาบเล่มนี้มากสินะ งั้นข้าก็จะใช้มันส่งเจ้าไปเอง
ไม่นะ ไม่ ศิษย์น้องเฉินเฟิงข้าเปลี่ยนใจแล้ว และพวกเราต่างก็เป็นศิษย์นิกายเดียวกัน เจ้าคงจะช่วยข้าใช่ไหม ข้าสามารถแบ่งมรดกในดาบร่วมกับเจ้าได้นะ ตราบใดที่เจ้าปล่อยข้าไป
ช้าเกินไป
พระเจ้าท่านทำกับข้าแบบนี้ได้ยังไง
เจ้าไม่สามารถตำหนิพระเจ้าได้หรอกนะ ทั้งหมดมันเป็นเพราะตัวเจ้าเองทั้งนั้น เพราะโชคชะตามันขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง ข้าไม่จำเป็นต้องเก็บกวาดศพของหลี่หลิวและชายชุดดำ เพราะเมื่อข้าจากไปมันคงดึงดูดสัตว์อสูรแถวนี้มาเอง และมันคงจะกลืนกินศพอย่างไร้ร่องรอยในไม่ช้า และจะไม่มีใครรู้ว่าเป็นข้า สิ่งเดียวที่ข้ากังวลก็คือตัวตนของชายชุดดำพวกนั้น เพราะก่อนตายมันส่งสารไปหาใครบางคน ศาลาดาบ 178 ศาลาดาบคงจะเป็นสถานที่ ส่วน 178 น่าจะหมายถึงการจัดอันดับ ผู้นำของชายชุดดำมีรากฐานอยู่ที่ระดับเซินเหมือนขั้นที่ 2 และท่า 178 คือการจัดอันดับจริงๆ นายท่านของพวกมันคงดูน่ากลัวไม่ใช่น้อยๆเลย ดูเหมือนข้าจะมีปัญหาใหญ่ซะแล้ว เอาเถอะ มันถือเป็นโชคชะตาของข้า จะมาก็มาเลย ตราบใดที่ข้าเข้มแข็งพอ ข้าก็ไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งสิ้น มาดูดีกว่า ครั้งนี้ข้าได้อะไรมาบ้าง หินวิญญาณระดับกลางและเม็ดยาพวกนี้ไม่ได้ถูกเวลาจริงๆ ข้าสามารถเอาไปให้ศิษย์พี่และพวกศิษย์น้องทะลวงระดับได้ นี่มันทักษะการต่อสู้สีเหลืองระดับ 7 เจ้าแห่งสายฟ้า ข้ากำลังเปลี่ยนทักษะดาบอยู่พอดี แต่ไม่ได้หวังว่าจะได้รับสิ่งนี้ มันจะเหมาะกับข้าหรือเปล่านะ เจ้าแห่งสายฟ้าเป็นเคล็ดวิชาที่ดุร้าย ทุกครั้งที่ได้จับดาบต้องมีความมุ่งมั่น เจ้าแห่งสายฟ้าแบ่งออกเป็น3ขั้น ขั้นแรกคือคมดาบที่แสนบ้าคลั่ง ครั้งฝึกฝนสำเร็จจะสามารถใช้ดาบผ่าอากาศได้ในพริบตา ค่อนข้างเหมาะกับข้าดี ชายชุดดำพวกนั้นมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับข้าอย่างดีเลย ได้เวลาเปลี่ยนทักษะดาบ ข้าไปฝึกก่อนดีกว่า ห่างออกไปหลายหมื่นไมล์
เฮ้อ นี่มันสัญญาณของหมายเลข 178 ดูเหมือนจะล้มเหลว ขยะอย่างหลีหลิวไม่มีทางฆ่า 178 ได้ ดูเหมือนจะมีคนช่วยมันไว้
พูดมาซะ พวกแกเป็นใคร
เอ๋
ใครเป็นนายท่านที่พวกแกพูดถึง
ที่แท้ก็เป็นเจ้าเด็กนี่งั้นหรือ เจ้าเด็กนี่สามารถสังหารเจ้า 178 ได้อย่างง่ายดาย เจ้าจะต้องเป็นคนที่มีอนาคตไกลแน่นอน แต่เจ้าบังอาจมายั่วยุข้า เพราะงั้นเจ้าจะต้องมีจุดจบเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือ ตาย
ทักษะดาบเจ้าแห่งสายฟ้ากระบวนท่าที่หนึ่ง ตัดสายฟ้า ผ่าออกมาเป็นคลื่นดาบ3ทาง กระบวนท่าที่หนึ่งเป็นท่าที่ข้าค่อนข้างถนัดเลย ตราบใดที่ข้าฝึกฝนอย่างหนัก ข้าจะต้องพัฒนาสู่ขอบเขตต้าเฉิงได้อย่างแน่นอน ดูๆไปแล้วดาบเล่มนี้ก็แทบจะพังแล้ว แต่คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะเฉียบคมได้ขนาดนี้ หรือว่าจะมีมรดกอยู่จริงๆ แต่ทำไมข้าถึงไม่รู้สึกถึงมันเลย ไม่เป็นไร เพราะข้าไม่รู้สึก นั่นแสดงว่ามรดกนี่ไม่มีความสัมพันธ์กับข้า ข้าจะใช้มันให้เหมือนดาบธรรมดา ไปตลาดดีกว่า ข้าจะได้ซ่อมดาบเล่มนี้ และไปดูยาทะลวงระดับด้วย จะได้ซื้อไปให้พวกศิษย์พี่
ศิษย์พี่โซเชิญเฟิงออกไปแล้ว พวกเราทำตามที่วางแผนกันเถอะ หวังซิ่วตง เจ้ารู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
พี่ซูไม่ต้องกังวล ข้ารู้ดีว่าต้องทำยังไง อันดับที่ 18 ในรายชื่อผู้มาใหม่ หวังซิ่วตง ให้ข้าไปหาผู้หญิงที่ชื่อฮั่นหยูเอ๋อ และยั่วยุให้นางโกรธจนนางต้องไปสนามประลองชีวิตและความตายใช่หรือไม่
ใช่แล้วละ แต่อย่าเพิ่งทำร้ายนางจนตายล่ะ เพราะข้าอยากให้เฉินเฟิงได้เห็นผู้หญิงของมันตายบนลานประลอง
พี่ซูใช่ โหดร้ายเหลือเกิน แต่ข้าก็ชอบนะ พี่ซูกัง ข้าช่วยท่านแล้ว ในฐานะที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในรายชื่ออันดับรวม ท่านจะดูแลผู้มาใหม่อย่างข้าในอนาคตใช่ไหม
แน่นอน การดูแลน้องใหม่ถือเป็นงานอดิเรกของข้า และข้าไม่เพียงแต่จะดูแลเจ้า แต่ข้ายังจะดูแลเรื่องบนเตียงให้เจ้าด้วย
พี่ซูกัง ท่านนี่ร้ายกาจไม่เบาเลยนะ
เอาละไปทำภารกิจก่อน รอเจ้ากลับมา ข้าจะดูแลเจ้าทั้งคืนเอง
งั้นไว้เจอกันพี่ซูกัง